วันนี้คุยเรื่องปัญหาบ้านเช่าหอพัก ใครอยู่บ้านเช่าควรติดตาม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ฮะอยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
วันนี้ครับรายการทนายคู่ใจออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียมมิติสี่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาเดิม สองทุ่มห้าสิบ ครับ
ครับผมหรือว่ารับชมรายการย้อนหลังได้ที่ทนายที่ ยูทูบ ดอท คอม นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะครับหรือว่าติดตามข่าวสารได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจเช่นเดียวกันนะฮะหรือว่าโทรปรึกษาคดีนะฮะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม ฟรีนะครับผมโหลดแอปพลิเคชันทนายคู่ใจได้นะครับผมที่ iOS แล้วก็ Android นะฮะพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะครับผม iPhone Samsung Galaxy หรือว่าแท็บเล็ตนี่เล่นได้หมดเลยนะครับผม ฮะ วันนี้ก็
คุยกันเรื่องเกี่ยวกับบ้านเช่าหอพัก ใครที่เป็นนักศึกษาอยู่หอพักหรือใครที่เป็น
อืม อืม
มนุษย์ทั่วไปอยู่บ้านเช่าหอพัก
อืม
คนทั่วไปที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
อ๋อ
ในบางพื้นที่ในบางช่วงเวลา
อืมก็เหมือนนักศึกษาไปติดอยู่บ้านอยู่กรุงเทพแต่ไปติดเชียงใหม่ไปติดหัดใหญ่อย่างเงี้ยมอมอ
ติดติดติดอะไรติดอะไร
ติดมหาลัยสิครับคุณแหมนี่คุณก็คิดไปไกลเนี่ยเออติดเออแพทย์มอเขาก็ดังแพทย์เชียงใหม่เขาก็ดี้
อ๋อโอ อืม
เออผู้หญิงเชียงใหม่เขาก็สวย
อืม
ฮะไปติดแถวนั้นมาเนี่ยอืมแล้ววันเนี้ยเราจะพูดถึงการ มีปัญหากับเจ้าของบ้านเหรอ
ไม่มีปัญหากับหอพัก
อ๋อ
อพาร์ตเมนต์
ก็เนี่ยเจ้าของเนี่ยเรามีปัญหา
มีปัญหาเฮ้ยแต่ก่อนไปเรื่องนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
เออ อ้าวลืมว่า
มีคนฝากประเด็นมาจากทางบ้าน
เหรอ
ไอ้เรื่องนกหวีดเนี่ย
อืม
ไอ้เรื่องนกหวีดเนี่ยคุณธนพล
นกหวีดอ่า
เฮ้ยช่วงนี้เขาเป่ากันเยอะนะ
ใช่ครับ
กว่าเทปเราจะออกอากาศนี่ก็อาจจะเลิกเป่าไปแล้ว
อืม ฮะ
<laughs> มีคนก็ฝากประเด็นมา
ว่า
บอกว่าเออ
นกหวีดทำไมครับ
เขาถามว่าการเป่านกหวีดเนี่ย มันผิดกฎหมายอะไรที่ตำรวจเขาจะจับอ่ะ
ผิดกฎหมายเหรอ อ้าวถ้าสมมติแข่งฟุตบอลกันอยู่นี่เขาไปกระโดดล็อกคอกรรมการเลยวะเนี่ย
เออ เฮ้ยผมก็เลยไปดูเฮ้ยผมจริงจังกับเรื่องนี้มากเลยนะ
รอ
เออว่าเฮ้ย
ผมรู้ว่าคุณจริงจังครับ
ว่ามันผิดกฎหมายข้อไหน
ผิดกฎหมายข้อไหนครับสั้นๆนะ
ผมดูแล้วคิดว่าไอ้ที่จะน่าจะผิดได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ สร้างความเดือดร้อนรำคาญใจลหุโทษสามเก้าสอง
อื
ปรับพันบาทอะ
ม อ๋อนี่เป่านกหวีดครั้งหนึ่งโดนพันหนึ่ง
ปรับ อาจจะเฉยๆแต่ผมผมคิดว่าไม่ผิดหรอก
เอาเหรออ๋อ อืม
เพราะว่าบ้านเราไม่ได้มีกฎหมายห้ามเป่านกหวีด
อ๋อ
ไม่ว่าจะไปเป่าตรงไหนก็ตามนะ
อืม
ไม่ว่าจะไปเป่าตรงไหนก็ตามไม่ได้มีกฎหมายห้ามเป่านกหวีดศาลฎีกาไม่เคยตัดสินว่าการเป่านกหวีดทำให้คนอื่นเดือดร้อนรำคาญใจ
อืม เอาเหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจจะมาจับคนที่เป่านกหวีดก็น่าจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดกลับไปนะ
อืม อืม
เอาหลักกลับมาเรื่องของเราต่อนะ <laughs> เราคำถามเสร็จแล้ว
อืม ครับผม
<laughs> บ้านเช่าหอพัก
ครับ
คุณธนพล
ปัญหาเยอะแยะเลย
แหม
ผมจับง่ายๆหน่อยนะเรื่องการจ่ายค่าเช่า
อ๋อผมลืมไปผมลืมไปว่าคุณมีบ้านเช่าหอพักปล่อยหลายที่มาก
อืม อ่า อันนั้นมันเป็นเรื่องปกติครับมีอยู่สามสี่ร้อยหลังนะฮะ
แล้วคุณเจอปัญหาอะไรวะ
ฮะโอ้เยอะแยะมากมายเนี่ยเออ
เออ
คนเช่าไม่ยอมจ่ายตรงเวลา ทำไงอ่ะ
เออ ไม่ยอมจ่ายตรง
เราเอาเราเรามุมมองในแง่ของคนเช่าดีกว่า
คนเช่า
ใช่เขาบุคคลทั่วไปพนักงานทั่วไปอะไรเงี้ยเรามองในแง่ของคนเช่าก่อนนะเราค่อยมองในแง่ของเจ้าของบ้านเช่า
ก็ก็ถ้าไม่มีตังค์จ่ายก็ไม่ต้องอยู่นะไปอยู่ที่อื่น
อืม
ก็ง่ายๆแต่ถ้าผมเป็นเจ้าของหอพักอะนะ
เอาเหรอ อ๋อ
ผมเห็นเขาทำกันเยอะ
ทำไงครับ
จ่ายช้าปุ๊บล็อกประตูบ้านเลย
ฮะ
ล็อก
ล็อกเลย
ล็อกแล้วเรียกค่าปรับวันละห้าสิบบาท
เฮ้ยเขาวันละร้อยคุณ
โอ้ละร้อยเลย
เออเขาเรียกวันละร้อยเว้ย
<laughs> ขึ้นราคาแล้วเว้ย ตามค่าแรงขั้นต่ำเลยเนี่ย
ไม่พอใจไปอยู่ที่อื่นเว้ย
โอ้ยขึ้นเร็วเว้ย
<laughs> ครับ ทำไงอะ
คุณรู้ไหมว่าการ
ทำได้เหรอ
คุณรู้ไหมว่าการที่เป็นล็อกประตูบ้านเขาเนี่ย
เออ
เป็นความผิดฐานบุกรุก
บุกรุกเลย
คำว่าบุกรุกที่คุณเข้าใจกันเนี่ยในทางกฎหมายอ่ะ
เออ ครับ
มันหมายถึงการรบกวนสิทธิการครอบครอง
อืม
ของผู้ที่ครอบครองอยู่
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ืม
น้องๆนักศึกษา
อ๋อ
สาวโรงงาน
อืม
เกิดว่าเฮ้ยเงินช็อต
อืม
เขามาล็อกเนี่ย
อ๋อ
ไปสอนอเลยไปแจ้งจับเจ้าของบ้านเลยเจ้าของแจ้งจับเลยให้ผมแนะนำประจำอย่างนี้จริงๆแนะนำเลยไปแจ้งจับเลย
ไปสอนอ แจ้งได้เลย อ๋อ อื ม ครับ อย่าไปล็อกเลยนะเจ้าของนะ
เฮ้ยแต่มันก็มีวิธีที่ล็อกได้โดยถูกกฎหมายอยู่
อ๋อตัดน้ำตัดไฟได้ไหม
ไม่ได้
อ่า
เข้าข่ายรบกวนสิทธิการครอบครองเหมือนเดิม
มีรถกวนอีก
ก็มันเป็นการรบกวนสิทธิการครอบครองอ่ะ
เหรอ
เฮ้ยก็กฎหมายอาญามันคุ้มครองไว้
แล้วมีช่องไหม
ก็มี
เช่น
เช่น
ให้เขารู้ให้ท่านผู้ชมรู้หน่อยนี่
ยังรู้เหรอ
ทำยังไงเออให้รู้นิดนึง
เอ๊ะ มันก็เป็นการที่จะทำให้คนเดือดร้อนนะ
เหรอ
ถ้าพูดไป
เอาเหรอ
เพราะว่า
ก็มันไม่เป็นการรบกวนเขานี่มันจะเดือดร้อนยังไง
เพราะว่าเจ้าของหอพักเนี่ยในเมืองไทยอ่ะมีแบบคุณธนพลเนี่ยไม่ไม่กี่พันคนหรอกแต่ไอ้ผู้เช่าจะมีเป็นล้าน
ครับ อ๋อ รอ เอาเหรอ เออไอ้อย่างนั้นโทรมาถามศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้าสามนะ
เฮ้ยมันมีวิธีวิธีแบบ
รอ
ง่ายๆแล้วก็
แล้วเราเอาในแง่ของนั่นสิจับเลยพวกเนี้ยจับแม่งเลย
แล้วคุณรู้เปล่า
อ๋อ
ไอ้ถ้าเอาตามกฎหมายจริงๆเนี่ย
ครับ
ไม่จ่ายค่าเช่าบ้านไม่จ่ายค่าเช่าหอพัก
อืม
แต่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ยอย่าให้มันโดนตัดเนี่ย
อ๋อ
ถ้าคุณคุณเป็นเจ้าของหอคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เอาเหรอ
คุณต้องไปฟ้องขับไล่อย่างเดียว
ฟ้องขับไล่เหรอ
จ้างทนายเจ็ดแปดหมื่นหรือเป็นแสน
อ๋อ เอาเหรอ
ไปฟ้องขับไล่เพื่อเอาเงินไม่กี่พัน
จริง โอ้โห
เฮ้ยอันนี้ผมว่าตามกฎหมายเลย
เหรอ
อยู่ๆคุณมาบอกว่าเฮ้ยไม่มีจ่ายค่าเช่าออกไปเลยปะไม่ได้นะ
เหรอ
อืมต้องไปฟ้องศาลเอา
เหรอ
เออ
เอา
บอกว่าเจ้าของหอธนพลคุณมาเก็บอะไรนักหนาเนี่ย
เอา ก็กูต้องเก็บสิ
มาเก็บค่าเช่าทุกเดือนได้เบื่อหรือไง
เออไม่เบื่อหรอกได้เงินน่ะฮะ
ไม่จ่ายเว้ย
เอาเหรอ
มาล็อกล็อกใช่ไหมไปแจ้งความจับเลย
เออ อ๋อ
เราดูที่จะทำอะไรได้
อ้าว เหรอเราจ้างคนกระทืบแม่งเลยอย่างเงี้ย
คุณธนพลก็จะแบบเฮ้ยไปทำอะไรมันก็ไม่ได้
<laughs> อ๋อเหรอครับ ครับ
จะปิดก็โดนมันแจ้งข้อหาจับอีก
อ้าว
เนี่ยเพิ่งจะไปยอมความมันต้องไปกราบขอโทษมันอีก
โอ้โหดเหลือเกินเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณธนพลทำได้ก็คือต้องไปจ้างทนายไปฟ้องขับไล่มัน
อ๋อ ครับ ทำอะไรครับ อื
ว่าตามกฎหมาย
มฮะ
เออ
รอ
จริงๆอย่าเลยมันเยอะจัดขี้เกียจรับเคสนี้
ติดต่อเราได้ไหมเนี่ย ฮะ รอ
ไปจ้างทนายใกล้ๆบ้านท่านเถอะ
อืมก็แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรมากมายเลยคือจริงๆอ่ะ
อืม
ถ้าแต่แต่ก็อีกมุมนึงนะถ้าเกิดว่าผู้อยู่อาศัยอ่ะคิดว่าเอออยู่แล้วสบายใจก็อยู่ไป
อืม
ก็อยู่ไป
รอ
ก็อยู่ไป
อ๋อ
เฮ้ยก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
โอ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณธนพลไปจ้างเขามาฟ้องปุ๊บนะ
้ ครับ
ยังไงก็ไอทางฝ่ายผู้เช่าแบบฟ้องแพ้คดีอยู่แล้วแหละ
อืม
คุณต้องรับภาระค่าทนาย ค่าเสียหาย
อืม
ค่าเช่าที่ค้างพร้อมดอกเบี้ย
อืม
หนักเลย
อืมก็คือทางฝ่ายผู้เช่าเนี่ยก็เสียค่าทนายค่าอะไรด้วยฝั่งนั้นก็ต้องเสียด้วย
เสียให้กับทางผู้ให้เช่าไง
อ๋อเรียกคืน
เรียกคืน
อ๋อเราไม่มีอ่ะ ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ไม่มี ก็ไปอยู่หอไปอยู่หอข้างๆแทน
มีอะไรป่ะ เอาเหรอนี่ต้องมีเขาเรียกต้องมีสมาคมนะครับทำเหมือนแบ็คเครดิตบูโรนะไอ้พวกเป็ดหนีที่ไหนมาเนี่ยเราจับตูรวมกันเนี่ยให้ขึ้นชื่อเลยนายนี้นายนี้ห้ามพักเลยนะ
เอ้าคุณรู้ป่ะเนี่ยว่าปัญหาหอพักเนี่ย
เอาเหรอ โอ้
ตอนผมเป็นนักศึกษาเนี่ย
เออที่คุณชอบไปทำอะไรนั่นน่ะเลอะเทอะทิ้งไว้อ่ะ
โอ้ เพื่อนผมอ่ะเขาอยู่หอพักเขาเดือดร้อนมาแล้วแบบด้วยความเป็นเด็กอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออ ครับ อื
ไอ้ครั้งจะบอกให้ไปร้องสคบเนี่ย
ม อืม
ก็แบบแหมสคบ
อ๋อ
สิบห้าวันยี่สิบเอ็ดวันโอ้กว่าจะรู้ผลโอ้ยนานไหนจะโดนทางหอพักบางที่โกงค่ามัดจำอีกอ้าวกูก็ออกตรงเวลานี่หว่าทำไมไม่จ่ายคืนมา
โอ้ อ๋อ อ๋อ อ่า เออทำไมอ่ะ ทำไงอ่ะ
ฟ้องศาล
ฟ้องศาล
เออ
เหรอ
เอ้า
ทีเมื่อกี้ตำรวจยังมาเล่นได้ทำไมทำไมต้องเป็นศาลแล้วอ่ะ
ไม่มีกฎหมาย
เหรอ
บังคับในทางอาญาเอาไว้ในเรื่องมัดจำ
โอ้นี่ต้องปรับปรุงใหม่นะเกี่ยวกับกฎหมายทางด้านของผู้เช่าแล้วก็ผู้ให้เช่านะ
อืม
ค่อนข้างยุ่งยากนะอันนี้ในกรณีของ ที่หอพักอย่างเดียวนะ ในปัจจุบันนี่กรณีของรถเช่าก็เยอะแยะนะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรถเช่าไว้เอาไว้ก่อนรถเช่าไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อุปกรณ์ให้เช่าก็เยอะแยะ เหรอ
มันไม่พอเวลาหรอก
อื
คือเนี่ยอันนี้คือหอพักบ้านเช่านี่ครอบคลุมหมดเลยนะ
มครับ อ๋อ
แล้วก็ถ้ามัดจำโดนโกงถามว่าทำไงบอกเนี่ยมีปัญหาเยอะนะ
ใช่
เฮ้ยมัดจำมัดจำหนูโดนโกงอ่ะหนูออกตรงเวลาทำไมเขาไม่คืนมาหักนู่นหักนี่
อ๋อ ไม่ให้อะมีอะไรป่ะ
ถ้าเอากฎหมายไปบังคับกันจริงๆเนี่ยคุณหักเขาไม่ได้นะ
ครับ อืม
หลอดไฟถ้าเสียคุณต้องมาเปลี่ยนให้เขานะเจ้าของบ้านอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
อืมผมก็เปลี่ยนให้ประจำนะ
อืม
อืมก็ดีแล้วนี่
น้องๆบางคน
เออเปลี่ยนเองนะบางคนนะ
เออบางน้องๆบางคนไม่รู้แล้วก็อายหรือไม่กล้า
อืม
พี่ทนายก็เลยแนะนำว่าต้องไปบอกเจ้าของหอให้มาเปลี่ยนให้ ไอ้ของพวกนี้มันเป็นของที่หอมันต้องเปลี่ยนให้
อืม เราสมมติแอร์เสียก็เจ้าของก็ต้องจัดการ
เจ้าของต้องจัดการให้
น้ำยาแอร์หมดเจ้าของก็ต้องจัดการ
เจ้าของต้องจัดการ
เหรอ
ใช่
อันนี้มันต้องขึ้นค่าเช่าเลยเนี่ยน้องเอ้ย
ไอ้เรื่องจะขึ้นค่าเช่าหรือไม่เนี่ยเราก็ตอบไม่ได้
ฮะ อ๋อ
แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าท่านต้องการจะยั่วโทสะเจ้าของหอพักก็คือ
รอ อ๋อ
ไม่จ่ายไม่หนีแล้วก็อยู่อย่างนั้นอ่ะไปเรื่อยๆ
อ๋อรอ
เมื่อไหร่พังประตูเข้ามาก็คืออาญา
รอน้องอย่าออกจากบ้านแล้วกันน่ะพี่บอกได้แค่เนี้ย
หรือไม่ก็คือเข้ามาแล้วเอาของเราออกจากห้องไป
เออ รอ
ผมแจ้งลักทรัพย์เลย
อันนี้ ลักทรัพย์บุกรุก
บุกรุกถ้ามาสามคนร่วมกันบุกรุกงัดประตูผมเข้ามาอีก
อ๋อ อ๋อบุกรุกในเวลากลางคืนด้วยเอาทีเอาแม่งเลย
วิข้อหาชักหนักแล้วเฮ้ย
อืม เยอะเยอะเยอะอันนี้ก็ติดตามได้ใหม่นะศูนย์เก้าสองสี่ห้าสามสามสามเก้าสามนะหากใครทราบพลาดประเด็นไหนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ